ไอ้เวน ไอ้เวนหยุดเดี๋ยวนี้ไอ้กะลอนเอาเงินกูคืนมา
ไม่มีเฮ้ย เฮ้ย
อะไรกันเจ๊จะหักค่าแรงก็บอกแล้วไงว่าหมอนั่นมันทนนะฟังกันบ้างสิ
แล้วทำไมเธอไม่จับมันไว้ล่ะ
ก็เมื่อกี้กำลังจะตามไปแล้วเจ๊ก็ตามมาพอดีอ่ะ
ฉันไม่รับรู้อะไรทั้งนั้นนะ ในเมื่อข้าวของมันเสียหาย ฉันก็ถือว่าเป็นความผิดของเธอ เธอก็ต้องรับผิดชอบเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวฉันจะหักค่าแรงเธอเพื่อชดใช้ข้าวของที่มันเสียหายก็แล้วกันง่ายดี
ค่าแรงก็แค่300อ่ะยังจะมีหน้ามาหักกันอีกเหรอ
แม่ ฉันหางานให้เธอทำอ่ะยังจะมาบ่นอีกเหรอมันอกตัญญู
ก็ตอนแรกที่หนูมาสมัครโมเดลลิ่งเจ๊ เจ๊บอกว่าเจ๊จะมาดันให้หนูเป็นดาราแล้วก็จะดันให้หนูเป็นนางเอกอ่ะ
อย่างเธอเนี่ยนะหน้าตาแบบนี้จะเป็นนางเอก เอ๊ะชาติหน้าตอนบ่ายยังไม่รู้เลยว่าจะเป็นได้หรือเปล่า อ่ะดูจะอธิบายให้ฟังนะจ๊ะ ตาก็เต อ๊ะแบนก็แบน อย่างเงี้ยเนี่ยนะจะเป็นนางเอกฝันไปเถอะแม่คุณ
งั้นหนูไม่เป็นแล้วก็ได้ งั้นหนูลาออก
ไม่ต้องลาออกหรอกเพราะฉันตั้งใจอยู่แล้วว่าจะไล่หล่อนออก
จมูกไง
นางแจ๊ค แกทำจมูกฉันเลย
เจ๊หนูขอโทษ
แทนเต้ จัดการมัน นางแจ๊ค
เนี่ย
กลับมาเดี๋ยวนี้นะ ทำฉันเหรอนางแจ๊ค กลับมาเดี๋ยวนี้
อุ้ย
เฮ้ย เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
บ้านี่นายอีกแล้วเหรอ
เอา คุณนี่เอง
นี่นายต้องรับผิดชอบชีวิตฉันเลยนะเพราะนายฉันได้โดนไล่ออกอ่ะ
ลงไว้ดิ คุณโดนไล่ออกเหรอ
นี่
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับผมอะ เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยตีเลยเหรอนี่
ไอ้นายทุเรศ ถอยไปสิอย่ามายุ่ง
โอ้ย หมวยหน้าอูดเลย
ไอ้หน้าไม่หล่อไอ้เตี้ยไอ้หน้าไม่สนนะ
เฮ้ยโอ้โห นี่คุณระดับ
นางแจ๊ค
เฮ้ย ไอชีวิตเอ็งตาย
เฮ้ยเสียเฮ้ย
แจ๊คลุยค่ะ
เฮ้ย
มาน้ำเลือด
เฮ้ย
ถอยไป
คุณหลีกไป
มาหลีกไป
หลีกไปสิ
จะหนีพ้นข้าไปได้ยังไง
เฮ้ยโอ้ยไม่ทันแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทันแล้วเฮ้ย
หนีดีกว่า
ไอ้เว้ย
มาแล้ว
ว่า
แล้ว
ไอ้นางแจ๊บ
เชิญครับ
ไอ้นางแจ๊บ นางแจ๊บ เฮ้ยมาเดี๋ยวนี้
เฮ้ยลุย
เงียบสิเดี๋ยวเขาก็ได้ยินหรอก
นางแจ๊บ แบบนี้ทั้งหลายตามจับนางแจ๊บให้ได้นะ
เฮ้ยเราเอาไงไหมล่ะทีเนี้ย
ไม่รู้เหรอ
เฮ้ย เป็นไงเจอไหม มันหายไป มันหายไปไหน
นี่ถ้าฉันอยู่คนเดียวฉันก็รอไปแล้วเนี่ย
ก็เหมือนกันแหละถ้าฉันอยู่คนเดียวฉันรอดแบบขี้โม้ ไม่ต้องพูดมาก
เฮ้ย
โอ้ย โอ้ยแค่แมงสาบผู้ชายเลยเนี่ยกลัวแมงสาบ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไปแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ย พวกมันอยู่นั่น
เฮ้ย จันนี่ลุย ลุย นางแจ๊บแกอยู่ไหน ทำไมจับมันยากจับมันยากอย่างนี้เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ย
จับมัน ไอ้อ้วนเสียเวลาวิ่งตามเลยนะใช่ไหม
เสีย
ฮะ
อย่านะเสียเว้ย
เฮ้ยโทษเว้ยไม่ได้ตั้งใจเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไอ้วาย ไอ้เวนไอ้เวนไอ้เวน ไอ้หน้าด้าน ลืออย่าคิดว่าลือจะหนีรอดพ้นไปได้นะ ไม่เคยมีใครมาเหยียบจมูกวัวเท่าลือ
ความห่วงใย อย่าทิ้งบ้านไป บ้านของเรา
ข้าวสารหมดกะปิหมดน้ำปลาหมดเกลี้ยงน้ำตาลไม่เหลือเลย เอ็งดูร้านยังไงฮะปล่อยให้ของหมดเกลี้ยงร้านอย่างเงี้ยตาโอง
แม่เอิงเดือดร้อนโวยวายไปทำไม ของพวกนี้ที่เอ่ยมาเนี่ยมันของนอกกายทั้งนั้นบาปบุญคุณโทษเขานั่นแหละที่ติดตัวเราไปจนตายจำไว้
ไม่ต้องมาเทศฉันเลยนี่ถ้าแกกินข้าววัดนะฉันจะไม่พูดอะไรสักคำแต่ตราบใดที่ฉันยังต้องหาเลี้ยงแกอยู่เนี่ยแกก็ต้องช่วยฉันทำมาหากิน
ทำเลิกเหรอฮะ
อะไรไปเลยไปช่วยกันซื้อข้าวของเข้าร้านเดี๋ยวนี้แน่ จริงๆนะ
จ่าดิ
มาเดี๋ยวนี้ไปตลาดกัน
ไปก็มามีคนมามีคนมา
แล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าว่าแต่ชนไหนนึกว่าใคร
ทำอะไรกันอยู่ครับ
กำลังหยอกล้อกันจ้ะ
โอ้โห แหมหยอกล้อหยอกซะหูยานเลยนะป้า
น้ำอ้อยเอ้ยน้ำอ้อย
จ๋าแม่ พี่สายชน
ไป
พี่สายชนเข้ามา น่ะ
สวัสดีครับ
พี่สายชน เอาผลไม้มาส่งเหรอจ๊ะ
รู้แล้วยังจะถามอีก เอ้ายืนยิ้มอยู่ได้ไปช่วยพี่ยกหน่อยแล้วไป
จ้ะ
โอ้ยหนักหนักโอเค น้ำอ้อยนี่เอานี่เลยเบาๆ
โอ้ย
ช่วยครับ
นี่โอ้ยกล้วยพ่อสายชนนี่งามจริงๆเลยเนาะ ลูกก็ใหญ่เครือก็ยาวยาวนะจ๊ะมันน่าจับมาทำพันธุ์จริงๆเฮ้ยไม่ใช่มันน่าขอมาทำพันธุ์จริงๆ
นี่ป้าพูดถึงพี่สายชนหรือว่ากันแน่ฮะ
ไอ้สาระเองอะคิดทะลึ่งข้าก็พูดถึงกล้วยสิวะ แต่ถ้าแถมพ่อสายชนมาด้วยเนี่ยนะก็ไม่รังเกียจนะ <laughs> จริงไหมน้ำอ้อย
แม่อะ อายพี่สายชนเขา
นี่พ่อไม่ได้แกล้งพูดยอนะหนุ่มๆแถวบ้านเราเนี่ยไม่มีใครสู้พ่อสายชนเลยสักคนหนึ่งเห็นไหมขนาดดินบ้านจงเจริญของเราเนี่ยมันแล้งแค่ไหนพ่อสายชนเขายังพัฒนาจนกระทั่งอุดมชุ่มชื้นสมบูรณ์ได้เลยแน่
ใช่
จริง
ที่จริงผมก็แค่อยากให้ชาวบ้านทำตามนะครับบ้านเราจะได้หายแล้ง แต่ถ้าบ้านเราหายแล้งนะครับชาวบ้านก็คงไม่ย้ายที่อยู่ทิ้งบ้านอยู่ที่อื่นนะครับ
นี่พูดถึงพวกที่ชอบทิ้งบ้านเกิดนะก็นึกถึงพี่วิทย์ลูกชายอบตสนองอ่ะอดีตเพื่อนสนิทพี่สายชนเขานะ ตั้งแต่ไปอยู่กรุงเทพเนี่ยก็ไม่เคยโผล่หัว
โอ้หัว
ไม่เคยโผล่หัวมาเยี่ยมพ่อเลยสักครั้งนะป้า
อุ้ยก็เห็นตาหนองนะก็บอกว่าลูกชายก็เป็นนักธุรกิจใหญ่โตงานมันก็ยุ่งมากไม่มีเวลากลับมาบ้านนอกอย่างนี้หรอก